โอเคสวัสดีด้วยครับผมบีนะวันนี้ก็มาเล่นนี่เลยนะโอ้โห The Eye นะครับนี่เพิ่มเสียงรีเสียงละและดูผีนะครับ นี่กำลังมาหานะครับซึ่งนั่นอะไรนะฉันเสียงใครซึ่งนี้ก็จะมาพาดูผีนะนี่ผีปกตินะครับนี่ผีปกติบินมาละ <laughs> เดี๋ยวหลังก็เป็นนะเป็นลุงตู่นะเรียกว่าลุงตู่ <laughs> นะครับโอเคนี่ครับผีหน้าปกตินะเพื่อนๆทุกคนนี่กำลังมาหานะครับ ไม่เป็นไปไม่ได้นั่นเธอจริงๆเหรอ แล้วเก็บเป็นตามาก่อนครับเขาเรียกว่าไงอะ ตาสีแดงติด กำแพงนะครับ นี่เป็นดู แล้วรอมานะครับทุกคนปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งแต่ไม่วิ่งนะจะประชันหน้าเลยนะ มาเลยมาเลย พุ่งมาเลย พุ่งมาพุ่งมาเอ๊ะ อะไรเนี่ยเอาให้ติดตั้งอะไรไม่ติดตั้งอ่ะเล่นต่อนะโอ้โหนี่ครับหน้าปลาปกติ เอาละครับเพื่อนๆทุกคนนี่ก็ มาดูครับนี่นะอันนี้ไปเปลี่ยนหน้ามาแล้วนะดูซิว่าหน้าตาลุงตู้เขาจะเป็นไหนนะครับ <laughs> ถูกใจสิ่งนี้แน่เลยนะครับเพื่อนทุกคนนี่เปิดประตูไปครับ โอเคเดี๋ยวลองเก็บเป็นตาเอาไม่ต้องเก็บแล้วครับนี่ครับ ให้วิ่งนะแต่ไม่วิ่งนะครับนี่รอเจอนะครับ <laughs> รอเจอลุงตู้นะครับนี่ ไม่ใช่หน้าตาปกติแล้วนะครับเป็นหน้าตาแบบเปลี่ยนนะครับนั่นให้ลุงตู้ผีลุงตู้ <laughs> เห็นไหมว่านั่นไง โอ้โหอุ้ยมาแล้วมาแล้วกินผีกินภาษีนะทุกคน ไม่เอาไม่เอาเรือน้ำรถถังฉันไม่เอาปิดไปเลยนะเพื่อนทุกคนโอเคโหลุงตู้เขาจะหาภาษีนะ รอก่อนนะครับ ยังไงกดลูกตาดูนะครับ ผีจะมาหรือยังโอเคหมดละ เอ้ยโอ้โหนี่เลยนะครับผีลุงตู้นะโอเคก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์ไปกดตามที่ต่อไปเลยไปแล้วเย่